ขั้นตอนแรกนะครับในการ ฉีดเทนเดอร์นะครับ คือต้องเอาน้ำเข้าก่อนนะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆวันเห็นไหมครับ เม็ดข้าวนะครับ มันจะงอก แล้วก็บวมนะครับ ทีนี้เทนเดอร์จะทำงานง่ายนะครับแล้วก็เศษฟางนะครับ มันจะเปื่อยนะครับ แล้ว5 วันแล้วนะครับ เราก็ทำการปั่น นี่นะครับในรูปแบบนี้ ปั่นยับลงไปเลยนะครับ พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตอลอยอย่างนี้นะครับ ปั่นให้เสร็จก่อนนะครับตอลอยอย่างนี้ เราก็เปิดน้ำ นะครับเข้าให้ท่วมประมาณแบบนี้นะครับ เอาแบบนี้นะครับ ให้ท่วมอันนี้นะครับแต่นั้นยังไม่ได้ท่วมนะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดน้ำให้ท่วมแบบนี้ พอเปิดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการฉีดเทนเดอร์ตัวนี้เลยนะครับ หมักทิ้งไว้10 วันนะครับ แล้วถ้าเรามีเวลานะครับให้นำรถปั่นคันนี้รถปั่นนะครับ หรือลูกทุบนะครับ3 วันนะครับให้วิ่งกลับสักหนึ่งเที่ยวนะครับจะดีมากนะครับแล้วเราก็หมักทิ้งไว้เลย10 วันนะครับแล้วทำการลูบเทือกหว่านข้าวได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องผมศักดาชาวนาพารวย วันนี้พามาอัปเดตนะครับข้าวกข 85ของผมนะครับอายุ19 วัน ขั้นตอนแรกนะครับ ผม ได้ทำการปั่น นะครับ ต่อสั่งฟางข้าวนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำเข้าไปนะครับให้ท่วม แล้วทำการฉีดเทนเดอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฉีดเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ3 วันนะครับให้เอารถ เข้าไปย่ำนะครับ หรือทำการปั่นกับหน้าดินนะครับ1 รอบนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้ นะครับ ประมาณ15 วันนะครับ ข้าวนะครับ แล้วก็วัชพืชต่อสั่งฟางข้าวนะครับจะเปื่อยยุ่ยนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ของผมหมักไว้15 วันนะครับตอนนี้ข้าวอายุ19 วันแล้วครับ วันนี้ผมจะมาฉีด ตัวกิ่งทองนะครับพี่น้อง กิ่งทองนาโนเอนไซม์ผสมกับไทม์สปีดนะครับ ที่ผมผสมนะครับในถังนะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง การที่เราหมักนะครับจะได้ ปุ๋ย NPK จากธรรมชาตินะครับ มาดูกันนะครับได้ยังไงพืชเรานะครับ มาดูนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาดูรากข้าวของผมนะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นไงครับ รากเป็น พุ่มเลยนะครับใหญ่ยาวนะครับพี่น้อง ขาว นี่นะครับ ต้นเดียว ครับใหญ่และยาวขาวรากฝอยเดินดีนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ยังไง นี่นะครับได้จาก ปุ๋ยธรรมชาตินะครับทำให้ข้าวต้นใหญ่ รากใหญ่รากยาวรากขาวสมบูรณ์นะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดนะครับกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ วันนี้ข้าวอายุได้19วันแล้วครับกข85ของผม ข้าวนะครับเขียวสมบูรณ์นะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วเดี๋ยวผมฉีดตัวกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ เสร็จแล้วอีก ประมาณ5วันนะครับผมจะทำการใส่แร่ภูเขาไฟนะครับแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงของข้าวอีกนะครับประมาณ5วันนะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขอตัวไปฉีดกิ่งทองนาโนเอนไซม์ก่อนนะครับสวัสดีครับ